สวัสดีค่ะแหม่มปวีณา Channel ค่ะ วันนี้แหม่มจะพาทุกท่านมาชมประเพณีแซนโฎนตา
คณะแม่บ้านนะครับร่วม
ของชาวอีสานใต้นะคะ ของชาวอีสานใต้ วันนี้โรงเรียนของแหม่มนะคะ โรงเรียนสังขะ
เป็นบุคลากรนะครับเป็นหัวใจโรงเรียนเลยนะครับ
ได้ พานักเรียนนะคะสืบทอดประเพณี
วันนี้ได้มาร่วมนะครับ
แซนโฎนตานะคะการบูชาบรรพบุรุษค่ะ
เชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลย
ขณะนี้กำลังเตรียมเครื่องเซ่นนะคะ เครื่องเซ่นเครื่องไหว้นะคะ ประกอบไปด้วย เนี่ยค่ะ ของหวาน ขนมสำหรับเซ่นนะคะ ก็จะมีขนมกล้วยค่ะ ขนมกล้วย ขนมดอกบัว แล้วก็กระยาสารทข้าวต้มขนมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ของคาวค่ะ นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยของปิ้งย่างนะคะ ที่บรรพบุรุษของเราชอบนะคะ ก็จะมี อาหารคาวด้วยมีข้าวนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ผ้านุ่งนะคะผ้าถุงผ้าไหมนะคะ มีหมอนมีที่นอนนะคะ แล้วก็มีเงินด้วยนะคะ ตอนนี้คณะครูโดยกลุ่มสาระสังคมกำลังเตรียมนะคะกำลังเตรียม ถัดไปก็จะเป็นผลไม้ค่ะ เนี่ยค่ะ ผลไม้นะคะ อันนี้เป็นของคณะคุณครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะคะ ได้ เตรียมมาเพื่อเซ่นไหว้นะคะ ประเพณีสารทเดือน10ของชาวชาติพันธุ์
ขาดเหลืออะไรเราช่วย
อีสานใต้นะคะ อันประกอบไปด้วยลาวส่วยเขมรนะคะ มีดนตรีประกอบด้วยนะคะ เป็นการตรึมนักเรียนแล้วก็คุณครูฝึกสอนค่ะ เป็นดนตรีอีสานนะคะ ดนตรีอีสานใต้กันตรึมค่ะ คณะครูและนักเรียนกำลังเตรียมค่ะ เตรียมเครื่องเซ่นนะคะ หลังจากกิจกรรมหน้าเสาธงยามเช้าเสร็จนะคะ เราก็จะเตรียมเนี่ยค่ะ นักเรียนสองข้างนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งนักเรียนม.ต้นค่ะ นะคะ แล้วก็ฝั่งนักเรียนม.ปลายทางนี้นะคะกำลังเตรียมเครื่องเซ่นอยู่
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่
นะคะ ทุกๆห้องก็จะนำ ของเซ่นเนี่ยนะคะ มาวาง พรมแดงนะคะ
ซึ่งเป็นมรดกของ
เสร็จแล้วนะคะ
ชุมชน
ก็จะ เซ่นกันนะคะรอสักครู่นะคะ
ดังนั้นเราจะต้องสืบทอดนะครับสืบทอดเจตนารมณ์ตรงนี้นะครับ ให้กับ ลูกหลานเรานะครับ
นี่ค่ะ
ปีหนึ่งเรามีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ บุคลากร
อันนี้ก็จะน่ารักน่ารักนะคะ มีเงินด้วย
พิธีแสนดวงตานะครับ
ปู่ย่าตายายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มารับ ของเซ่นไหว้แล้วก็จะห่อกลับบ้านนะคะห่อกลับไปด้วยนะคะ อันนี้ม.ไหนลูกม.1/3นะคะ อันนี้ม.1กับฝั่งนี้จะเป็นม.1นะคะ เนี่ย คณะครูของเรา <laughs> นี่ เป็นการสืบสานประเพณีโบราณนะคะให้เด็กๆให้นักเรียนได้รู้เนี่ยนะคะได้รู้ได้ทำเพื่อสืบทอดสืบต่อต่อไปนะคะ
คุณครูท่านใดที่ถ่าย ช่วงที่เตรียมการอยากให้ถ่ายด้วยนะครับว่า โรงเรียนสังขะเรานะครับ
ลูกจ๋าห้องไหนคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ม
ร่วมด้วยช่วยกัน
4/9 จัดใหญ่จัดเต็มเลยค่ะ
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ
นะคะ อันนี้จะให้เด็กๆแต่ละห้องนะคะรับผิดชอบ
ดังนั้นหนึ่งปี
นะคะรับผิดชอบ
เราจะมีโอกาส
เนี่ยค่ะ
เซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษ1 ปี 1 ครั้งนะครับช่วงเดือน
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
10นะครับ
ปลาย่างตับย่างไก่ย่างเนี่ยจะต้องมีนะคะ
ดังนั้นในวันนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่ เราจะต้อง
ถ้าเป็นโบราณจริงๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะกระบุงนะคะจะเป็นกระบุงค่ะ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ในเรื่องประเพณี ท้องถิ่นของจังหวัดสุรินทร์เรานะครับ
นะคะ เนี่ยค่ะ ของชาวกุยหรือชาวเขมรจริงๆจะจัดกระบุงอย่างนี้นะคะกระบุงเส้น เนี่ยค่ะ
ไม่แต่งมาเยอะขนาดนี้นะครับ
นี่ค่ะเจ้าแม่เจ้าพ่อเส้นเลยนะคะนี่
วันนี้ครูมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
คนนี้จะสืบสานต่อใช่ไหมคะ
ลวดลายมัดหมี่ของสุรินทร์เรานะครับ
จ้า
เนี่ยจัดเต็มมีอะไรบ้างเครื่องเส้น
สุดยอดนะครับสุดยอด นะครับ
นี่กะบายตะแบตตะโบจ้า
ดังนั้นมีโอกาสเอามาโชว์นะครับในวันนี้
เอาช้าๆพูดชัด
อันนี้บายตะแบตตะโบนะคะ
ลูกหลานเรานะครับ
ๆอะไรนะคะ
บายตะแบตตะโบ
คืออะไรบายตะเบตะบูน
เขมรเขาเรียกกัน
อ๋อค่ะ
อันนี้กะกันจือเสนอนะคะ
อ๋อกันจือสเดอ
ใครมีลูกไผ่ลูกอะไรก็ไปส่งสากแม่ส่งสากอะไร
จัดเสร็จแล้วนะครับให้ ทุกคนมารวมกันตรงกลางนะครับเครื่องเซ่นไหว้นะครับ
ค่ะ มีกระจกด้วยเหรอคะ
จ้านี่ก็เขาลงมาก็แต่งตัวทาแป้งก็ค่อยมานั่งกินข้าวกินอะไร
นะครับ
อ๋อลงมาแต่งตัวทาแป้งแล้วค่อย เคี้ยวหมากสูบยาก่อนไหมหรือกินก่อน
จ้ากินก่อนค่อยสุก
กินก่อนแล้วเคี้ยวหมากสูบยาอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นแขวนพวกสัมภเวสีที่ไม่มีใครมาเซ่นจ้า
อ๋อ อันนี้
ข้างในก็จะเป็นข้าวเป็นอะไร
อ๋อห่อให้สัมภเวสีนะคะที่ ไม่มีใครเส้นก็จะเผื่อแบ่งปันด้วยนะคะเนี่ยนะคะบารมีเนี่ยเขาจะเป็น ผู้สืบทอดสืบสานต่อแน่นอนเลยนะคะคนนี้เขาชอบมาทางนี้นะคะชอบมาทางนี้มาก วันนี้ปากไม่ดำนะคะ <laughs> เนี่ยนะคะ ไปดูต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาชมนะคะบรรยากาศของการเตรียมนะคะ เล็กๆน้อยๆตามกำลังก็มีนะคะขออนุญาตถ่ายนะคะ คุณครูมนัสนะคะพาลูกๆค่ะ2/5พาลูกๆทำอันนี้ห้องอะไรเอ่ยอ๋อห้องคุณครูตุ๊กตาและลูกๆไหนดูซิดูซิ5/6เยี่ยมเลยนะคะ โรงเรียนของเราสืบทอดประเพณีมาได้สัก 3-4 ปีแล้วค่ะนะคะโรงเรียนของเราก็จะร่มเย็นเป็นสุข เนี่ยคณะคุณครูก็จะพาลูกๆทำนะคะ มีส่วนร่วมกันทั้งโรงเรียนเลยค่ะ คุณครูก็จะแต่งตัวสวยงามนะคะ สวยงาม <laughs> ลูกๆไปไหนเนาะ อ๋อลูกๆไปแต่งตัวม.6 แล้วนะคะ6ทับอะไรลูก
4/10เอา5/10
อ๋อ5/10ยัง5อยู่ใช่ไหมคะม.5 ค่ะม.5 เอามาเป็นถุงก็มีนะคะ แล้วแต่เด็กๆเขานะคะ
ให้เวลาเตรียมการอีกสัก10
เป็นถาดก็มีค่ะ
นาทีนะครับ ดังนั้นห้องไหนที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ให้เร่งรีบนะครับเพราะว่า บางห้องตอนนี้จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนี่ยค่ะ
ให้เวลาอีกประมาณ10
นะคะ
นาทีนะครับเราจะได้ดำเนินการ พิธีแซนโฎนตาให้
6ทับอะไรคะ
เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ6/4 <laughs> เนี่ยของม.6 แล้วนะคะ ประดิษฐ์ประดอยนะคะ สอบถามพ่อแม่ผู้ปกครอง นะคะ แล้วก็จัดมา หนูไม่ได้ใส่กระบุงตะกร้าตกเติกอะไรหรอคะลูก
นักเรียนที่กำลังมานะครับให้นักเรียนได้รีบนะครับ
ยังไม่มา เขาเส้นเช้านะคะ
แล้วก็มานั่งรอ
ค่ะเนี่ยค่ะ
ฟังการยืนรอก่อนนะครับ
โอ้อันนี้6ทับอะไรลูก6/7 เยี่ยมมากเลยจัดเต็มเลยค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ จังหวัดสุรินทร์เรานะครับได้สืบทอด
6/7 ค่ะ
มรดกจากภูมิปัญญาท้องถิ่นเรานะครับ
อันนี้กระบุง
บรรพบุรุษเราถือว่าสุดยอดนะครับ
เพื่อนๆยังมาไม่ครบเหรอคะ
ได้สืบทอด ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกหลานจังหวัดสุรินทร์นะครับ
สุดท้ายค่ะสุดท้าย
เราจะต้องสืบทอด
ห้องคุณครูไหวเหรอคะอ๋อค่ะเนี่ยค่ะ
บรรพบุรุษนะครับ
เนี่ย
เป็นมรดกของบรรพบุรุษเรานะครับ
อันนี้ค่ะมีต้อง ขาดไม่ได้เลยคือแกงวุ้นเส้นฟักทอง
ดังนั้นในวันนี้นะครับ
เป็น
เชิญชวนพวกเรานะที่อยู่ข้างนอกนะครับ
อาหาร นะคะเป็นอาหารสำหรับการเส้นนะคะอาหารโบราณเลยนะคะแกงโบราณจะต้องมีนะคะจะต้องมี
ได้มาร่วมพิธีนะครับ เรื่อง
เอาละค่ะแหม่มลาทุกท่านในช่วงแรกไปเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะคะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ